นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เมียจำยอมตอนที่ 26 พอใกล้ถึงเวลาอาหาร สุนิสาก็อุ้มเด็กชายหนึ่งเดียวลงมาที่โต๊ะอาหาร มาแล้ว มาแล้ว ตาหนึ่งของป้า แหม วันนี้แต่งตัวหล่ออีกแล้วนะจ๊ะ มาหาป้าเร็วๆครับ สุนิสาจำใจต้องยื่นลูกให้คณิษฐา เมื่อลูกเริ่มติดใจการเข้าหาคณิษฐาที่ช่างเอาอกเอาใจ ส่วนคนอื่นที่มองมาก็อิ่มอกอิ่มใจเวลามองมา จากนั้นก็ยิ้มให้กัน ฉันละไม่เข้าใจจริงๆเลยค่ะคุณหญิง ว่าทำไมตาหนึ่งถึงได้ยอมให้คุณน้องอุ้ม ทีฉันกับตะวันใกล้ทีไรร้องไห้ทุกทีเลยค่ะ คุณสุปรางเอ่ยขณะมองสองป้าหลานที่กำลังหยอกเอินกัน ยายน้องเขารักเด็กค่ะ เห็นเด็กที่ไหนเป็นต้องตรงเข้าไปหาทุกครั้ง นี่ขนาดยังไม่มีลูกนะคะ ถ้ามีจะขนาดไหน เสียดายนะคะ คุณหญิงแขไขหยุดคำพูดไว้แค่นั้น สุนิสาให้รู้สึกเหมือนได้ศัตรูเพิ่มมาอีกคน เพราะคำว่าเสียดายที่เธอมักจะได้ยินบ่อยๆจากปากของคุณแขไข คุณวันไปนั่งฝั่งโน้นเลยค่ะ น้องอยากจะนั่งกับคุณนิสากับตาหนึ่ง คณิษฐาจัดแจงที่นั่งชนิดเอาแต่ใจตัวเอง จากนั้นบรรดาลูกๆหลานๆก็เริ่มเข้ามานั่งที่โต๊ะอาหาร สุนิสาเห็นสุดายิ้มหน้าบานแล้วไปนั่งข้างสวง ผู้เป็นแม่ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าดีใจที่ได้ไปอยู่ใกล้คุณย่าตามเดิม ดีใจด้วยนะคะพี่วัน ดูสิไม่ทันใด พี่วันก็ตกกระป๋องเสียแล้ว คุณน้องไม่สนใจพี่วันแล้ว สุดาตอกย้ำซ้ำเติม สุนิสาพยายามไม่สนใจกับคำพูดที่พยายามทำให้เธอเจ็บ เนื่องจากเด็กชายรับประทานอาหารยังไม่ได้มาก จึงไม่มีการป้อน ทุกคนจึงได้แต่รับประทานอาหารกันไป หยอกล้อตาหนึ่งกันไป กระทั่งทานอาหารเสร็จ ตาหนึ่งไม่มีท่าทีงอแง คุณนิสา น้องขออนุญาตพาตาหนึ่งไปเดินเล่นที่สวนได้ไหมคะ แล้วเธอจะตอบอะไรได้นอกจากค่ะคำเดียว คุณน้องรักเด็กจังเลยนะคะ คุณย่าสงสัยอยากมีลูกเป็นของตัวเองจริงๆด้วย หรือพี่วันว่ายังไงคะ สุดาคนเดิมหันไปถามวันทกร สุนิสารู้ดีว่าสุดาจงใจตอกย้ำให้เธอเจ็บ เธอจึงพยายามนั่งนิ่งๆ ตาก็ได้แต่มองตามคุณน้อง อุ้มลูกของเธอเดินออกไปที่สวน แต่มิวายยังหันมาหาเขา คุณวันสนใจจะออกไปเดินเล่นกับเราไหมล่ะคะ สนสิครับ วรรณกรรีบลุกขึ้นทันทีโดยไม่สนใจสุดาที่ถามทิ้งท้าย และสุนิสาก็ดันเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้สนใจจะมองเธอที่เป็นแม่เลยด้วยซ้ำ น่ารักจังเลยนะคะคุณย่า เหมือนพ่อแม่ลูกเลยค่ะ สุดายังไม่ยอมหยุดปาก นิสา นัดคุณปรีชาให้ฉันทีนะ ว่างเมื่อไหร่ก็ช่วยมาเอาชื่อออกจากสูติบัตรด้วย ฉันจะให้ตาหนึ่งใช้นามสกุลของพ่อเขา คุณสุปรางสั่งอย่างคนมีอำนาจ ค่ะ เธอตอบอย่างไม่มีสิทธิ์โต้แย้งใดๆ ถ้าอยากขึ้นห้องก็ไปเถอะ ไม่ต้องมานั่งสังกะตายอยู่อย่างนี้หรอก เดี๋ยวฉันชวนคุณหญิงไปนั่งในสนามหน่อย ไม่ต้องห่วงลูกหรอกนะยะ ฉันจะให้คุณน้องเขาไปส่งถึงห้องหล่อนเลยล่ะ คุณสุปรางแทบไม่มองหน้าเธอด้วยซ้ำ ทั้งสวงและสุดาจึงแอบสบตากันและเบะปากใส่อย่างหมั่นไส้ แต่ก็อย่างว่าเธอก็ไม่อยากอยู่ให้สองแม่ลูกพูดพาดพิงถึงเธอให้เจ็บช้ำ ทั้งที่ไม่มีใครคิดจะปกป้องเธออยู่แล้ว อย่างน้อยให้เธอได้อยู่ในที่ของตัวเองก่อน ค่อยหาทางออกต่อไป เธอจึงรีบขึ้นห้องทันที เมื่อขึ้นมาแล้วก็รีบชะโงกมองผ่านระเบียง เธอเห็นคณิษฐากับวันทกรเดินไปด้วยกันอย่างกับพ่อแม่ลูก ทั้งที่แม่ตัวจริงได้แต่มองด้วยความเจ็บปวด เธอสะอื้นอยู่ในอก ยามเมื่อมองภาพนั้น ก่อนจะต้องตัดใจรีบอาบน้ำแต่งตัวเพราะอยากอยู่ในสถานที่ ในสภาพที่พร้อมจะรอรับลูกเข้ามา โดยไม่อยู่ในสภาพที่โป๊เปลือย เดี๋ยวเขาจะหาว่าเธอพยายามอ่อยเขาอีก ไม่นานหลังจากที่เธอออกจากห้องน้ำแล้ว ก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆ ก่อนที่คณิษฐาและวันทกรจะเข้ามาในห้อง ตาหนึ่งผวาหาเธอทันที สงสัยจะหิวนมค่ะคุณนิสา ทำท่าจะร้องไห้ด้วย ขนิษฐาส่งลูกให้เธอแล้วบอก ตาหนึ่งยกมือตบอกเธอดังแปะแปะ ฟ้องอาการย้ำชัด ซ้ำยังส่งเสียงอ้อแอ้ จนขนิษฐาได้แต่ยิ้มก่อนจะมองฟูกที่อยู่บนพื้น อ้าว แล้วใครนอนตรงนี้ล่ะคะ คุณวัน อย่าบอกนะคะว่าเป็นคุณนิสากับตาหนึ่งน่ะ ครับ นิสาได้ยินเขาตอบอ้อมแอม นิสาหันหลังไปเสีย เธอไม่อยากรู้หรอก ไม่อยากเดาด้วยว่าขนิษฐาคงมาดูความเป็นอยู่ของคู่หมั้นนี่เอง เธอเจ็บอยู่ลึกๆภายใน อก เพราะเธอต้องกลายมาเป็นก้างขวางทางรักของเขา แต่เธอก็ยังพยายามเก็บความเจ็บปวด โดยที่ ไม่แสดงให้เขาและคู่หมั้นของเขาได้เห็นและสมเพชเธอ นิสาขอตัวนะคะ ตาหนึ่งหิวนมแล้ว เธอรีบตัดบท และเธออยาก จะหลบหน้าอีกอย่างลูกก็เริ่มงอแงเต็มทีแล้ว ค่ะ งั้นเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าค่ะคุณวัน คุณนิสาจะได้ให้นม ตาหนึ่ง ครับ เธอไม่เห็นหรอก เพราะมัวแต่ก้มหน้า ให้นมลูก และรีบไปนั่งที่ฟูก รู้แค่ว่าพอ มีเสียงประตูปิด เธอก็ได้แต่โล่งอก แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ทั้งคู่จะไปนอนที่ไหน เธอก็สุดจะคาดเดา เธอเอนตัวลงนอน ก้มลงมองตาหนึ่งที่ตั้งหน้าตั้งตาดูดนมของมารดาอย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ตาหนึ่งมองมารดา ตาแป๋ว ปากดูด มือก็ลูบอกลูบแก้มเธอเหมือนจะปลอบใจ ชีวิตของเธอก็มีแค่ลูกเท่านั้น เธอจึงพยายามลบภาพของคนใจร้ายออกไปจากสมอง และพยายามผ่อนคลายอารมณ์ แล้วโฟกัสไปที่ตาหนึ่ง ดวงใจดวงเดียวเท่านั้น ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ แม่ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ แม่จะทนเพื่อลูกของแม่ให้ถึงที่สุด แม่รักลูกนะ รักยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเลย พูดไปก็ร้องไห้ไป จนเผลอทำน้ำตาหยดลงเปื้อนแก้มและมือของลูก จึงต้องหยิบผ้าอ้อมลูกมาซับน้ำตาเสียก่อน เกือบ20 นาทีต่อมาก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆเช่นเดิม ก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงเดินเข้ามาเบาๆ เธอภาวนาให้วรรณกร ไม่มายุ่งกับเธอ เขาหลบเลี่ยงไปอาบน้ำโดยไม่เข้ามายุ่งกับเธอที่ใช้ผ้าอ้อมคลุมกันไม่ให้เขาเห็น และเขาก็ไม่ได้คิดจะละลาบละล้วง พอเขาอาบน้ำเสร็จตาหนึ่งก็หลบไปแล้ว เธอนอนหันหลังให้เตียงของเขา ไม่รู้หรอกว่าเขาจะอยู่ในลักษณะอะไรยังไง นิสาหลับหรือยัง ลูกกินนมเสร็จหรือยัง จะให้ผมเปิดไฟห้องเอาไว้ไหม เธอเกลียดเขาไม่อยากฟังแม้กระทั่งเสียงฟัง ที่ดูสุภาพเสมอของเขา ไม่อยากแม้แต่จะอ้าปากคุยกับเขาแต่ก็จำเป็นจะต้องทำ ไม่ต้องค่ะ น้ำเสียงนั้นฟังดูเย็นชา ชนิดที่คนฟังรู้สึกเจ็บแปลบ งั้นผมเปิดไฟหัวเตียงเอาไว้นะครับ เขาจะพูดอะไรก็ให้เขาพูดไปเถอะ แต่เธอไม่คิดจะตอบรับเขาอีกต่อไป เธอได้ยินเสียงเขาถอนหายใจเบาๆ นั่นแปลว่าเขาคงจะรำคาญ หรือฝืนใจอยู่ร่วมห้องกับเธอ มันคงจะดี ถ้าเขาได้ไปนอนกกอดกับคู่หมั้นของเขา แทนที่เขาจะมานอนกับเธออย่างนี้ สุนิสาไม่เข้าใจเลยว่า เขาจะให้เธอกับลูกกลับมาทำไม ในเมื่อเขาไม่อยากได้ทั้งเธอและลูกด้วยซ้ำ ในเมื่อเขาเองนั่นแหละที่เลือกจะเอาเงินฟาดหัวเธอ แล้วตอนนี้เขาจะมาอดทนกับเธอทำไมกัน ทำไมเขาถึงไม่ปล่อยเธอไปตามทางของเธอกันเล่า จบแล้วนะคะ เมียจำยอมตอนที่ 26 เนอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ส่วนเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ฝากชมผู้สนับสนุนด้วยเพราะตาอยู่ได้ด้วยสิ่งนี้นะคะ แต่อยากมีเงินเดือนค่ะ ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงเพราะคุณก็ฟังฟรีเนาะ ก็ช่วยเหลือตาบ้างนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ